ไปเรียบร้อยครับเรียบร้อยก็มีท่อประปาที่มันมีน้ำซึมออกมาเนื่องจากว่าเขาปรับแขวงความดันตรงนี้ใช่ไหมทำให้น้ำมันซึมออกมาก็เลยโผล่ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรอันตรายแต่ขอบคุณมากเลยที่แจ้งมานะพวกเราช่วยเป็นหูเป็นตาตรงไหนที่เห็นน้ำขึ้นมาอย่าเพิกเฉยแจ้งเข้ามาเลยเดี๋ยวจะรีบส่งคนไปดูเลยเพราะว่าพอเขาปรับระบบน้ำประปาใหม่เพิ่มความดันเพื่อให้ถึงคนมากขึ้นไอ้ท่อเก่าที่มันมีอยู่มันก็เลยมีการรั่วซึมออกมา
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็ตรงไหนมีจุดก็แจ้งเข้ามาแล้วก็ให้ทางสำนักโยธาเอาเครื่องไปสแกนถนนตอนนี้ทั้งสามเสนเลยว่าตรงไหนที่มีจุดโพรงอะไรบ้างไหม
อาการที่มันเป็นลักษณะน้ำซึมแบบนี้ค่ะอาจารย์มันมันมันเกิดจากอะไรไม่ได้เกี่ยวกับตัวของการ
ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราตัดท่อปลาตรงนี้ปลาปลาต้องปรับวิธีการปรับความดันในท่อเพื่อให้น้ำไปส่งให้คนได้ละเอียดขึ้นแล้วมันก็ทำให้ท่อเก่าที่อาจจะมีรูรั่วอยู่เงี้ยน้ำมันเลยซึมออกมาเพราะความดันมันเปลี่ยนมันก็เลยซึมมาก็เห็นแต่ดีแล้วอย่าไปอย่าไปวางใจถ้าเห็นอะไรรีบแจ้งเลยจะได้ช่วยกันดูนะผมว่าก็เป็นตัวชี้ถ้าเกิดเราสามารถเข้าไปแก้ปัญหาอย่างนี้เขาก็ขุดแล้วก็ปิดน้ำเรียบร้อยถ้าทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะไปช้าไอ้ทรายที่อยู่ใต้ถนนแล้วอาจจะเกิดการทรุดเล็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ช่วยกันแจ้งดีครับ
อย่างตอนนี้น้ำประปาคือใช้ได้แล้ว
ใช่ได้หมดแล้วนะเขาได้ฟังเมื่อเช้ามีปัญหาตรงที่ตึกสูงแต่ตอนนี้เข้าใจว่าทำได้หมดแล้วแล้วเราก็มีการเอาถังไปอยู่สี่สิบถังแจกทั่วชุมชนเลย นั้น
อืม
เจ้าที่ของกทมจริงแล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการกู้พื้นที่แต่เราเกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนเนี่ยมันก็ให้เดินดูทุกหมู่ทุกบ้านเลขที่เลยว่าอันไหนขาดน้ำขาดไฟผู้ป่วยติดเตียงอยู่ไหนก็แมปหมดแล้วฮะแล้วก็ลงไปดูการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติก็เป็นประกาศเป็นเป็นเหตุการณ์ไม่ได้บอกว่าโซนไหนบ้างก็คือว่าเกิดเหตุการณ์
ค่ะ
ดินถล่มถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลวิระทำให้เกิดเหตุการณ์พิบัติเพราะก็จะใครที่ได้รับผลกระทบนี้ก็ถือว่าครอบคลุมทั้งหมดไม่ได้เป็นแอเรียว่ามันอาจจะมีคนที่อยู่ห่างอยู่ใกล้อะไรอย่างนี้ครับ ก็เรียบร้อยนะทุกอย่างว่าเป็นไปตามสถานการณ์ ก็คิดว่าเออก็คงต้องมุ่งตรงกู้พื้นที่กลับมาอ่ะเดี๋ยวรถพยาบาลมามา
เห็นว่าเอ่อประปาเขาไม่มีน้ำใช้อ่ะอาจารย์
อ๋อน่าจะไปแล้วมั้งผมว่าน่าจะได้แล้วอ๋ออาจจะเป็นเพราะบุญรอดแบบเมื่อเช้าไม่แน่ใจ แต่น่าจะน่าจะโอเคละเออครับครับ
เราจะรับมือกับเอ่อถ้าฝนตกลงมายังไงบ้าง
โอเค อ๋อก็คือเราตอนนี้เรากลัวคือน้ำมันจะไหลจากเข้ามาในบ่อใช่ไหมนี่ถามว่าน้ำจะไหลจากบ่อเนี่ยมาจากไหนหลักๆก็จะมาจากท่อระบายน้ำซึ่งมีอยู่มันขาดไงท่อน้ำมันขาดตรงเนี้ยถ้าเกิดเราปล่อยไว้มันก็จะไหลทั้งหมดไหลลงมาที่นี่อย่างที่เดียวเลยก็ใช้วิธีบล็อก หัวท้ายสี่สี่จุดไงแล้วตอนนี้ถ้าเกิดน้ำฝนตกมาน้ำไม่เข้าน้ำก็จะไม่เข้ามาตรงนี้เพราะมันจะบล็อกมันจะไหลไปที่อื่นเดี๋ยวหนึ่งอาจจะมีที่ไหลโฟลว์ลงมาจากไอ้ผิวถนนก็ให้เตรียมกระสอบทรายทำเป็นเหมือนกับเขื่อนแต่ตอนนี้ยังกรองไม่ได้เพราะถ้าเกิดกรองมันจะไปขีดกีดขวางการทำงานก็ให้เตรียมกระสอบทรายกั้นเป็นเขื่อนไว้รอบนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเกิดฝนตกมาจริงๆก็จะไม่มีน้ำจากด้านข้างเข้ามาก็จะเป็นน้ำที่ฝนตกลงมาตรงๆซึ่งไม่ได้เยอะถ้าแค่ตกลงมาตรงๆเนี่ยก็อาจจะแค่ สองเซนสามเซนตามปริมาณฝน ก็ไม่น่าแล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ต้องรีบอุดก็คือกลัวเรื่องฝนนี่แหละดังนั้นการเทคอนกรีตไปก็จะช่วยให้เราบรรเทากรณีเกิดเหตุฝนตกได้
อาจารย์วันนี้วันที่สองแล้วครับท่านนายกได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้ท่านนายกก็สั่งการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละผมว่าก็ไม่มีอะไรเราเราก็อยู่ทุกคนก็รู้หน้าที่ตัวเองอ่ะท่านก็คงทุกสั่งทุกหน่วยงานแหละที่ให้ดำเนินการผมว่างานนี้ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันดีมากเลยนะทุกคนก็รู้หน้าที่ตัวเองการประปา กรมโยธาปภ ทางเอกชนที่ทำเรื่องเคเบิลการไฟฟ้านครหลวงทุกคนก็มาทำงานกันแล้วก็รู้หน้าที่ตัวเองก็ผมว่าก็ทำงานได้ร่วมมือกันดีแล้วว่าเหตุการณ์ก็เข้าสภาพปกติรอบนอกได้ค่อนข้างเร็วนะก็เหลือแต่ในพื้นที่ซึ่งเป็นเรื่องเทคนิคแล้วนะ
วันนี้ท่านประสานว่าจะลงพื้นที่อีกรอบไหมครับหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ท่านมาท่านไม่เคยบอกล่วงหน้าอยู่แล้วมันเราก็แล้วแต่ก็ท่านคือไม่ต้องท่านไม่ได้ให้เตรียมตัวรับอะไรเลย
อย่างสองครั้งที่แล้วเมื่อคืนก็ไม่ได้บอก
ผมก็ไม่บอกผมก็ไม่รู้ผมก็อยู่แถวนี้ออกมาก็ รับรายงานท่านอย่างเงี้ยเพราะท่านไม่ได้มีการต้องเตรียมตัวรับไปเลยท่านก็มาตาม ตามสบายอ่ะผมก็ดีอ่ะก็คือก็มาก็แวะมาเยี่ยมคุยกันมีปัญหาก็คุยกันครับ
อาจารย์อธิบายง่ายๆ เรื่องของถนนที่จะกลับมาเปิดใหม่หน่อยอะค่ะว่าเราทำวิธีไหนอย่างไรอะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วก็คือหลักการคือต้องเอาเขาเรียกว่าเป็น backfill ลงไปใช่ไหมแต่ backfill เนี่ยคือเนื่องจากว่าเรายังต้องใช้ไอ้อุโมงค์ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำเนี่ยก็ต้องทำให้รอบคอบมันเข้าใจว่าขั้นตอนแรกคงต้องอุดรูให้ได้ก่อนอุดอุดรูต้องเป็นวัสดุตอนนี้คือตอนแรกเราเอากระสอบทรายอุด เพราะว่าเพื่อให้มันลงไปจุดอุดตามรูต่างแต่ว่าแล้วก็มันมีตัวตัวปล่องที่ติดอยู่ซึ่งดึงไม่ได้ละก็เลยต้องเอาคอนกรีตเทละก็เป็นคอนกรีตซึ่งกำลังประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เค เอส ซี ก็ไม่ได้มีกำลังสูงมากเพราะว่าสุดท้ายต้องรื้อถอนออกนะเพราะว่าเวลาที่เราทำอุโมงค์ก็ต้องรื้อถอนออกนั้นกำลังคอนกรีตไม่ต้องสูงมากเป็นเหมือนแค่ลีนคอนกรีตก็เทลงไปตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็นพันคิวอะเพราะเราเอาดินออกไปทั้งหมดเนี่ยแปดพันคิวที่ไหลลงไปนะก็พันคิวถึงว่าได้เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มเอาวัสดุอื่นเช่น หินคลุกเทลงไปแล้วก็บดอัดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็อาจจะต้องมีทำโครงสร้างพื้นฐานเช่นท่อประปาอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็เทด้านบนแอสฟัลต์ก็ปิดก็คิดว่าก็เขาก็มีกระบวนการอยู่ ก็คือการ backfill ขึ้นมาเอาดินที่มันไหลลงไปจากนั้นข้างบนจบแต่ข้างล่างไม่จบนะข้างล่างไปอีกนานเลยอะต้องไปรื้อทำอะไรใหม่ก็นั้นเป็นเรื่องของทางรฟมกับผู้รับเหมาละประชาชนก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นั้นผมว่าไอ้ตรงนี้ก็คงแล้วแต่รฟมก็ประมาณการนะ
แต่ว่าเหมือนแนวโน้มว่าถ้าทำมันแค่เป็นชั่วคราวก่อนใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าจะต้องถาวรต้องมารื้อกันใหม่ไหมคะ
ผมคิดว่า
อันนี้ถามเป็นความรู้นะ
ก็ต้องพยายามเอาให้มันถาวรให้มากที่สุดถ้ารื้อใหม่ก็เอาเฉพาะที่จำเป็นจริงเพราะถึงบอกว่าจริงแล้วอย่างนั้นท่อประปาก็ควรจะทำเลย แต่ว่าอันนี้คงแล้วแต่เขาคุยกันนะอย่างท่อประปาท่อใหญ่ที่แตกไปเนี่ยก็ควรจะทำไปเลยถ้าไม่งั้นแล้วสุดท้ายก็ต้องมารื้อทำใหม่อยู่ดีนั้นผมว่าเราก็อย่าไป เอ่อเร่งรีบอย่าไปกดดันเขามากอ่ะผมให้เขาทำตามหน้าที่เพราะว่าไหนการจราจรก็ปิดไปแล้วแล้วโรงเรียนก็ปิดอยู่ช่วงนี้ก็ให้ทางรฟมก็ทำอย่างเต็มที่ผมว่าเราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะก็ขอให้มันปลอดภัยแล้วก็ขอให้ ทำหนเดียวไม่ต้องมาทำซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยครับ นะโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ ลูกบาศก์เมตรเท่ากับคอนกรีตคือ สองจุดสี่ ตัน
โอเคโอเค
ถ้าเป็นน้ำคือหนึ่งตันคอนกรีตก็ สองจุดสี่ ตันรถหนึ่งคันเนี่ยคือห้าคิวเทสองรถก็คือเทครั้งละสิบคิว สิบคิวก็เขาบอกให้เทห้า ห้าร้อย ห้าร้อยคิวก็คือรถต้องมาร้อยคันพันคิวก็รถมาเนี่ยสองร้อยคันอะไรเงี้ย
แต่วันนี้ห้าร้อยคิวแล้ว
ผมดูแล้วไปยาวไปไปไกล ก็คือตอนนี้ที่ดูอยู่ก็คือให้อยากจะให้รู้ว่าเออเทไปแล้วเนี่ยมันไหลไปในอุโมงค์เท่าไหร่เพราะว่ามันมันเหลวใช่ไหมแล้วยังอุดกระสอบทรายได้ไม่เต็มที่มันก็อาจจะมีบางส่วนที่ไหลเข้าไปในอุโมงค์ไหลเข้าไปในสถานีอ่ะ ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เสียไปอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาคงดูอยู่นะเข้าใจไหมอันนี้เข้าใจนะโอเคจ้า
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นอยู่ประชุม แล้วเดี๋ยวช่วยแถลง ให้แถลงข่าวหกโมงกับพวกเราอ่ะนะ
อ๋อ
รวมผมมีงานต้องไปเป็นงานศพเออ
โอเคขอบคุณครับ
อาจารย์
ไม่ใช่รอประชุมแต่เรารู้หมดละคือสถานการณ์ด้านนอกเรียบร้อยหมดละที่เรารับผิดชอบโดยตรงด้านในก็เดินดำเนินการไปก็คิดว่าไปไปตามแผนนะนะ
อาจารย์แล้วตอนตอนเทปูนตอนนี้มันมีอุปสรรคอะไรไหมอะเห็นเจ้าที่บอกว่าตอนเทไปมันไม่ลงตรงจุดอะที่มันเป็นอุปสรรคหรือว่าจะต้อง
โอเค ก็ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าปูนเนี่ยมันไหลไงมันอาจจะไม่ต้องไม่ต้องเทเป๊ะยังกระสอบทรายต้องให้ลงตรงจุดแต่ปูนมันจะไหลไปหาจุดที่มันต่ำต่ำสุด
ครับ
ก็คือเหมือนเวลาดินไหลก็จะไปหาจุดนั้นก็คิดว่ามันแต่ที่ที่อุปสรรคที่อาจจะต้องดูคือว่าเทแล้วเนี่ยมันไหลเข้าไปในอุโมงค์กับไหลเข้าไปในสถานีเยอะไหมเพราะอันนั้นคือจุดที่เสียเปล่าไงถูกไหมมันก็ต้องพยายามให้มันแข็งตัวแล้วก็พยายามอุดมันก็ต้องเนี่ยสู้กันอะสู้กับ
จะมีวิธีที่บังคับให้ปูนนั้นมันลงตรงจุดไหมฮะอาจารย์
คือจริงแล้วผมว่าปูนมันไหลได้ใช่ไหมมันก็ไหลได้เทลงตรงจุดเลยไม่ได้ง่ายเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมันเป็นยังไงแต่มันถ้าเกิดดูมันก็เหมือนกับเป็นกรวยอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายตัวล่างที่เป็นจุดนี่คือจุดมันก็จะไหลไปตรงจุดตรงนี้แหละแต่เมื่อไหร่ที่มันตันปุ๊บมันก็จะค่อยเอ่อขึ้นมาแต่ถ้ามันยังไหลเข้าไปในสถานีได้เนี่ยมันก็อาจจะต้องเสียเปล่านิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเขาเขาคงรู้อยู่ ก็เขาถึงมีการเอากระสอบทรายทิ้งควบคู่ไปด้วยเพื่อกระสอบทรายจะไปช่วยอุดไอ้ตรงรูที่ให้ให้ดีขึ้นไงมันทำให้ปูนไม่ได้ไหลเข้าไปเสียเปล่าข้างในแล้วพอร่วมกันแล้วเดี๋ยวพอเริ่มแข็งตัวมันก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นเป็นปลั๊กที่ไปอุดให้ดีขึ้นแล้วพอพอมันอุดได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นละ เออมันก็จะเต็มแล้วก็ก็เริ่มเอาหินคลุกเอาอะไรใส่ แล้วบดอัดแล้วขึ้นมาครับ
อุดปากอุโมงค์ต้องให้เสร็จภายในวันนี้ไหมครับ
นะ ก็ผมว่าก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะนะคงคงก็แล้วแต่เราคงไปเร่งรัดไม่ได้หรอกนะแต่เขาก็เทต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อาจารย์ครับถ้าเกิดฝนตกเรามีระบบระบายน้ำยังไงครับ
นะครับ คือตรงนี้ฝนตกคือเราเราก็ไม่ระบายน้ำนะมันมีเครื่องสูบน้ำอยู่แต่เราหวังว่าไม่มีน้ำจากข้างนอกเติมเข้ามาในบ่อ
อ๋อเป็นเครื่องสูบน้ำ
นั่นที่กลัวคือว่าถ้าเกิดน้ำแถวนี้เกิดมาท่อระบายน้ำก็คืออุดท่อระบายน้ำหมดแล้ว ท่อระบายน้ำที่จะเข้ามาเราบล็อกหมดนั้นฝนที่ตกมาคือฝนที่ตกมาตรงๆตามพื้นที่ตรงนี้ซึ่งก็ไม่ได้เยอะหรอกก็เหมือนเราช่วยน้ำไปรองอย่างมากก็สมมติว่าร้อยมิลก็คือแค่ประมาณสิบเซน แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำที่อื่นเติมเข้ามานะนั้นจุดหลักคือห้ามน้ำตัวอื่นไหลเติมเข้ามาก็จะมีสองส่วนคือท่อระบายน้ำซึ่งเรากันไว้แล้วถ้าน้ำมันขาดถ้าเราไม่กันเนี่ยมันก็จะไหลลงมาตรงนี้แต่อีกหนึ่งน้ำผิวน้ำผิวเนี่ยจากถนนที่ไหลลงมาก็ต้องมีตัวกระสอบทรายกั้นเป็นเขื่อนซึ่งตอนนี้ยังไม่วางเพราะวางไม่ได้มันจะทำงานลำบากถ้ามีฝนตกก็จะกั้นเขื่อนแต่ไม่เยอะหรอกเขื่อนสักสิบเซนยี่สิบเซนก็พอละเพราะน้ำมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
นะครับที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินี้สรุปแล้วระยะทางเท่าไหร่ครับ
ไม่มีระยะทางประกาศประกาศเป็นเหตุการณ์
ครับ
เช่นเหตุการณ์ดินถล่ม ที่ถนน สามเสนโรงพยาบาลวชิระงั้นผู้ใดได้รับผลกระทบนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตภัยพิบัติทั้งหมด
ครับ
ไม่เราไม่ได้บอกว่าเป็นพื้นที่ไหนก็เหมือนกับกรณีสมมติว่าเกิดพายุน้ำท่วมเงี้ยเราไม่ได้บอกว่าตรงไหนแต่ว่าใครได้รับผลกระทบตรงนี้เราก็จะดูแลให้ได้นะครับ
ประชาชนต้องมาแจ้งที่ไหน
ผมว่าจริงๆแล้วก็มีตั้งโต๊ะรับอยู่แล้วแต่ตอนนี้คนโดยตรงเนี่ยเราก็เข้าไปหาเช่นคนที่เข้าที่พักไม่ได้นี่เราก็จะรู้จุดแหละชัดเจนว่ามันก็จะมีบ้านที่เข้าไม่ได้เท่าไหร่ส่วนผลกระทบทางอ้อมเช่นน้ำอะไรเงี้ยเราก็ไปดงไปในพื้นที่แล้วผลกระทบโดยตรงก็คงจะมีหลักๆก็คือสนกับทาง ห้องแถวซึ่งรูปแบบนี้อาจจะแตกต่างจากน้ำท่วมเพราะว่ารูปแบบนี้มีผู้รับผิดชอบชัดเจนเช่นผู้รับเหมารฟมงั้นการหาที่อยู่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องรับผิดชอบในการช่วยหาค่าเช่าให้ก็อาจจะไม่ได้มีภาระทางรัฐบาลมากเท่ากับกรณีภัยพิบัติธรรมชาติจริงๆนะ
นะครับถามเพิ่มนิดนึงคือตัวระบายน้ำแล้วเราติดไว้กี่ตัวครับเครื่องสูบน้ำอ่ะเครื่องสูบน้ำเราติดไว้ทั้งหมดกี่
อะไรนะครับ ผมว่าเตรียมยังไม่ติดเตรียมไว้เตรียมไว้ก่อนเพราะว่าสถานการณ์มาก็หย่อนก็มีพวกปั๊มมีตัวอะไรอยู่แถวเนี้ยเป็นโมบายปั๊ม
ครับ
ที่สามารถหย่อนดูดมาได้ครับ
มีอะไรที่เป็นอุปสรรคไหมคะอาจารย์
อุปสรรคคือการอุดรูนี่แหละซึ่งตอนแรกอุปสรรคหลักก็คือการยกไอ้ชิ้นส่วนที่มันขวางอยู่ถูกไหมมันจะมีไอ้ตัวชาร์ปที่มีอยู่ห้าชิ้นที่ตอนนี้มันมันหนักอยู่สามสิบกว่าตันเราเครนมาเมื่อเช้ายกดึงห้าสิบตันยังไม่ขยับเลย ขยับแต่ว่าขึ้นไม่ออกเพราะมันติดมันไปเกี่ยวกันแล้วก็มีดินอะไรอยู่ทำให้อันตรายถ้ายกขึ้นก็เลยตัดสินใจเข้าใจว่าทางเรามาตัดสินใจเปลี่ยนแผนเป็นเทคอนกรีตเข้าเลยเพื่อเร่งการอุดไม่ไม่สามารถยกออกมาได้อะ
ครับ
แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งเมื่อวานทำไมเราพยายามเอารถออกนะเพราะว่าบอกเราไม่ได้ห่วงรถนะแต่เราไม่อยากให้รถมาขวางการอุดของเราไงก็เลยต้องพยายามเอารถออกให้มากแต่คล้ายๆกันน่ะมันก็ต้องพยายามดึงไอ้พวกนี้ออก แล้วมันก็อุปสรรคหลักก็คือตรงนี้ว่าจะเอาไปอุดยังไงนะ
อาจารย์ครับพอเทคอนกรีตเข้าไปแล้วคอนกรีตมันไหลเข้าไปตัวสถานีถ้ามันไหลเข้าไปเรื่อยๆเราเรามีเข้าไปดูไหมครับว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมันเป็นยังไง
ก็มีบ้างมีบ้าง ก็เขาคงมอนิเตอร์อยู่เพราะในสถานีเนี่ยตอนนี้ดินที่ไหลเข้าไปเนี่ยไหลเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรจากจุดที่เกิดเหตุแล้วตอนเริ่มต้นนะ ก็แต่ว่ามันก็เริ่มหยุดละนั้นไอ้เราก็ดูว่าคอนกรีตมันจะไหลเข้าไปเท่าไหร่แต่ว่าคอนกรีตพอมันเริ่มแข็งตัวก็จะเป็นตัวที่ช่วยบล็อกให้
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเราเทไปคอนกรีตมันก็จะเริ่มเซตตัวใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงแข็งตัวขึ้นก็ช่วยเป็นตัวที่อุดอุดอุดไปเรื่อย ถ้าจะเสียบางส่วนนะที่ไหลเข้าไปแล้วไหลไปจะไหลสองฝั่งเลยนะไหลเข้ามาในอุโมงค์ฝั่งหนึ่งอุโมงค์อยู่ฝั่งนู้นก็จะไหลเข้าไปในอุโมงค์ด้วยเพราะจะมีสองทางอ่ะอุโมงค์กับสถานีถูกไหม
ข้างบนข้างล่างครับ
นั้นรอยแตกเนี่ยมันไหลได้สองทางอุโมงค์ด้วยแล้วก็ทางสถานีด้วย
ครับ
มันก็จะไหลอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆแข็งตัวแล้วก็จะอุดตัวเอง
อืม
แล้วสุดท้ายก็จะค่อยๆ พูนขึ้นมา
ครับ
มันก็ต้องใช้ความก็ต้องสู้กันด้วยความอึดนะ
อืม
ถ้าอึดก็ต้องดั้มลงดั้มลงสู้กันเออ
จุดเสี่ยงอื่นๆไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์ตามแนว
ก็คือก็คงต้อง monitor monitor การเคลื่อนไหวให้ดีเพราะเราดินเราก็คาดการณ์ไม่ได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรื่องน้ำเรื่องอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ผมว่าเขาก็พยายามมีการมอนิเตอร์อยู่ ก็ต้องระวังแต่ว่าอย่างน้อยผมคิดว่ามันก็อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดละแล้วก็เรื่องประชาชนโดยรอบเรื่องน้ำเรื่องไฟอะไรก็กลับคืนมาแล้วก็เราก็เบาใจขึ้นหน่อยนึง
ความเสาเข็มของอาคารตำรวจมีการเคลื่อนหรือว่า
ไม่ไม่มีนะเขามีตัวเช็คอยู่ก็เมื่อวานก็แค่สองมิลมั้งที่เชื่อมยังไม่มีอะไรมากแล้วถ้าเกิดดินมันหยุดสไลด์ก็น่าจะมีความเสถียรมากขึ้น นะ โอเคครับขอบคุณนะขอบคุณนะขออนุญาตนะ